สวัสดีครับก็ผม Bankgarmo เกม cast ตัวแคสเกม Roblox Pooh นั่นเองครับผมนะ หรือว่าเกมหนีหมีภูป่ะไม่แน่ใจเหมือนกันมันใช่ภูป่ะผมดูหน้าปกแล้วก็ไม่แน่ใจเหมือนกันนะผมนะใช่ภูตัวเดียวที่เรารู้จักไหมก็เป็นเกมแนว Escape นะก็คือต้องหาของมาต่อชิ้นส่วนไขปริศนาแล้วก็ตัวรอดจากภูให้ได้อารมณ์ประมาณนั้นผมรู้แค่คอนเซปต์ครับผมนะนอกนั้นผมไม่รู้ว่าต้องทำยังไงแต่เดี๋ยวเราจะมาลองดูกันก็แล้วกัน มาเริ่มกันเลย คล้ายๆ Dead by ผมไม่แน่ใจคือต้องหาชิ้นส่วนให้ครบแล้วก็ค่อยหนีทางออก ผมรู้ประมาณนี้ แต่หาอะไรเอาอะไรมาต่ออะไรอันนี้ไม่รู้ผมนะ ก็ต้องมาลองดูกัน และได้สูงสุด4คนใช่ไหมคิดว่ายิ่งคนเยอะยิ่งน่าจะง่ายขึ้นผมลองเล่นโซโล่ก่อนถ้าไม่ไหวจะไปโอ้ normal กับ hard โอ้โห normal เนี่ยครับนี่คือหน้าตามาใช่ไหมหยี มันใช่ภูที่เรารู้จักหรือว่าคนละภูกันปะน่าจะคนละภู
I could smell something different.
โอ้มี cutscene ด้วย
You must be Christopher.
นายนี่เป็นคริสโตเฟอร์ทำไมล่ะ เราจะหนียังไงจะไปรู้เหรอ ตื่นขึ้นมาก็โดนขังแล้วผมนะใครจับ เรามา
You're gonna taste so sweet.
หารู้ ไหม
Just know it.
โอ้นั่นไงทางออกอู้
Know it.
อยู่ตรงนั้นนั่นเองโอเค งั้นเราก็มาเริ่มกันเลยผมนะ E เพื่อ go through โอ้วาร์ปอย่างเงี้ยเหรอโอเค จัดไปถ้างั้น อ๋องั้นเราก็มาดูทางออกเลยไหมมันต้องใช้อะไรบ้างมีบอกปะ exit panel เอ๊ะ อ๋อน่าจะต้องหาของก่อนมันมีทิศทางบอกด้วยข้างบนทางไหนทางเหนือทางตะวันตกทางใต้ถ้าเราจำทางได้ก็จะดีมีทางออก2ทางแล้ว what the fuck เมื่อกี้ภูใช่ไหมโผล่มาทำไมและนี่คืออะไรโอ้นี่ไงหาของเอ๊ะ เจออะไรกระดาษเอามาทำไม เอาไว้ให้ทำอะไรก็ไม่รู้ครับผมนะโอ้ toolbox อ่ะล็อกโค้ดหนึ่งไม่ควรอยู่ที่นี่อ้าวเหรออ๋อมันเก็บได้แค่ทีอันเหรอถ้างั้นอ๋อนี่ไงมันบอกอยู่ว่าต้องใช้อันนี้กับอันนี้แฉลงกระทอง และไอ้ที่เราได้มานี่คืออะไร Q นี่คือไฟฉาย R นี่คือยาอะไรวะอ๋อยาอะดรีนาลีนชีด เร่งความเร็วผมนะแต่ผมเผลอกดใช้ไปแล้วง่ายจริง แล้วไอ้กระดาษที่เราได้มาไว้ทำอะไรนี่อะไรเนี่ย interact
I loved that Papa would keep my drawings in his office.
ฮะ pick up Polaroid เก็บได้3อัน มันใช้เวลามา pick up ของที่ไม่ใช่ไหมเนี่ยนั่นอะไร มันมีลูกศรบอกคืออะไรอ่ะโอ้ยว่าเรามันตกใจหมดฮะ มีลูกศรบอกเราด้วย นั่นคือจุดที่เราต้องไปวางหรือเปล่าไม่แน่ใจเหมือนกันมันมีบอกด้วย ดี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  จ้าเอ๋อันนี้เหรอ ฮะ อ๋อ ล็อกโค้ดมาใส่ตรงนี้ แล้วก็ต้องหา lockpiece อ๋อ โอ้ นี่ไงทอง เฮ้ย ดีนะมันบอกด้วยว่าเราต้องไปไหน ค่อยชั่วหน่อยนึกว่าผมต้องมานั่งเดาเองว่าเก็บของอะไรต้องไปใส่ไหนไม่ มันบอกเลยเนี่ย อยู่ข้างบนเนี่ย แต่ตอนนี้ไม่เห็นภูผมเนี่ย แล้วเราวิ่งไม่ได้แหละ กดวิ่งอะไรไม่ได้น่าจะไม่มี ก็ต้องมาใส่อันนี้ทอง ปั๊บเรียบร้อย ต่อไปหาแฉลง what the fuck มาจากไหน กระโดดข้ามข้ามข้ามไปเลย โดนนะผมนะ เฮ้ย แต่ดีอย่างหนึ่งมันบอก น่าจะพอเล่น normal ป่ะถ้าให้เดาเล่นแบบ hard มันน่าจะไม่บอก แต่พอเล่น normal ก็เลยบอกหรือเปล่าไม่แน่ใจ นี่อะไรอะ Match Summary Save Data Save ทำไมกูตาย ไม่ต้อง save <laughs> เองตายกู save ไว้ save ทำเพื่อ <laughs> ก็ถือว่ามาซ้อมในโหมด normal ใช่ไหมเผื่อนะคนจะเล่น hard จะเล่นหรือเปล่า <laughs> เอา normal ให้รอดกัน แต่ว่าเท่าที่ดูเราต้องทำหลายอย่างเลยนะ ปลดล็อกนู่น ปลดล็อกนี่ ปลดล็อกนั่น ไม่แน่ใจว่าทุกๆอย่างมันน่าจะโยงมาที่การปลดล็อกทางออกให้ผมเดา ดังนั้นปลดให้ได้มากที่สุดที่ทำได้ว่างั้น ของก็ต้องหาตามลิ้นชงลิ้นชักอะไรก็ว่าไป รอบนี้ผมจะมาเยอะกัน แล้วตึกก็ไม่ใช่แคบๆเลยนะ ค่อนข้างกว้างอยู่ สับนี่เดี๋ยวๆไม่เจออะไรทั้งสิ้น โอ้ไฟฉายเปิดไงจะว่าไปเราถือไฟฉายเนี่ยเปิดดิละ มันเปิดกดปุ่มอะไรว่าเปิด เป็นเปิดเลย ช่างเถอะ <laughs> ไอเราถือไฟฉายไว้เนี่ย เปิดยังไงวะ <laughs> นี่อะไร exit panel อ๋อ นี่ไงนี่เป็นตู้ที่เอาไว้ เปิดทางออกครับผมนะ ต้องเอาเทป button อะไรก็ว่าไป โอเค อ้าว อ๋อ กดเมาส์ซ้ายคือติ้งได้แหละว่าเราอยู่ที่ไหนหรืออะไร ออกมาข้างนอกได้ด้วย มันกว้างมากเลยนะเจ้าไฟมันเปิดยังไงวะ จะว่าไป ก็มีไฟฉายเนี่ย อ๋อ กด Q โอเค มันมีหมดไหม ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไม่มีของอะไรนี้เลย คือแบบมันกว้างมาแล้วของน่าจะเยอะ โอ้โห ขนาดบอกคิดว่ายากเลย นี่ถ้ามันไม่บอกว่าตรงไหนบ้างมันจะยากขนาดไหนวะ ผมชอบนะระบบที่บอกเลยว่าต้องไปวางอะไร อันนั้นชอบมาก อย่างน้อยก็ทำให้ผมไม่โซโล ประเด็นก็คือหาของให้เจอก่อนจึงหาของไม่เจอทีโอ้นี่อะไร interact item
I'll find them. I don't care if they don't believe me.
อ๋อ โพลารอย เจอแต่ภาพเนี่ย ซึ่งมันก็ไม่น่าจะเป็นอะไรที่เกี่ยวกับการหนี <laughs> น่าจะเป็นแค่สะสมเพื่อเอา achievement มากกว่าแม่งนี่อะไร โอ้อันนี้ unlock closet โอเค เราจะลงไปได้ผมเนี่ย กระโดดไม่ได้ก็กระโดดลงไปชั้นล่างเลย ไม่ต้องลงกระไดโอเค เรามีอะดรีนาลีนครั้งหนึ่งน่าจะไว้วิ่งหนีได้ ไม่แน่ใจวิ่งธรรมดาจะรอดหรือเปล่า มันลงมาทางไหนวะ <laughs> อ๋อนี่กระไดโอเค มันอยู่ตรงนู้นเลยผมนะ ถ้างั้นผมก็ตามลูกศรไปเวลากดเจออะไรนั่นไงมาแล้วจุกได้ไหมจุกได้อยู่มั้ง ชอเบียช มันพ้นเหรอวะมันจะหนีง่ายเลยเหรอ มันตามติดตูตัวอยู่บอกไม่แน่ใจไม่มีที่หลบไหมไม่แน่ใจเหมือนกันไม่เห็นตู้ไม่เห็นอะไรเลย อย่าเปิดมาปิดประตู แล้วก็ใส่นี่ แล้วไงต่อไปนู้นได้ไหมหนีทางนี้ได้โอเคโอเคเราใส่ไปแล้วโอ้ magnet ไม่มาไม่ควรอยู่ที่นี่โอเคงั้นไปอยู่ตรงนู้นได้ตามกูอยู่ปะวะมันตามกูอยู่ชีด เราจะเอาตัวรอดจากแม่งยังไงวะเนี่ยปิดประตูใส่หน้าแม่งอะแล้ว ปิดยัง ไม่ปิดเลย แม่งตามตูตัวอยู่ทำยังไงถึงจะหลุดจากแม่งวะเนี่ย ย่าปิดประตูไม่ปิดวะ กดปิดประตูไปหลายทีแล้วมันไม่ปิดวะ เนียบจุกได้เฉย what the fuck อ่ะมันจุกไงอะล่ะนี่ปิดประตูใส่แม่งสมแน่ มันก็ยังออกมาได้อยู่ดี เมื่อกี้จุกได้เหรอแปลว่ามันไม่ได้วิ่งเร็วขนาดนั้นนะ <laughs> ผมนึกว่าจะวิ่งเร็วกว่าเราสิรู้สึกเหมือนจะไม่วิ่งเร็วกว่าเราด้วยซ้ำ ตุ้มัวแต่หนีเนี่ยฮะ หลุดและมีการหลุดโอเคผมนึกว่าแม่งจะตามติดตูตัวไปทั้งเกม <laughs> นอกจากจะต้องกดอะดรีนาลีนก็ไปคิว มันก็เปิดได้เลยแบบ แต่ถ้าเปิดไฟแล้วมันจะเห็นเราง่ายอะไรอย่างเงี้ยเอ้ยไอ้ห่านเอ้ยกูสะดุ้งเฮือก ไอเวนนี่แม่ง ตามติดตูตัวอยู่นั่น แต่ของอะไรมันใส่เร็วผมไปใส่นั่นแล้วก็จุกแม่งออกมาทันปะวะ ย่า กระโดดเข้านี่ข้ามไปดิข้ามไปดิกบดิอุ้ยหาเอ้ยแล้วใส่นี่ปั๊บเรียบร้อย จากนั้นก็ collect code มาเอาไปใส่นู่นต่อเดี๋ยวรอจุกแม่งก่อน แล้วกระโดดข้ามนี่ได้ผมนะแต่มันกระโดดข้ามได้รู้สึกนี่จุดจุกใช่ไหม นั่นแหละคือจุดจุกโอเคโอเคโอเค เราทำความคุ้นชินเอาไว้ผมนะกับหน้าต่างถ้ากระโดดหน้าต่างรู้สึกว่าจะรอดมันอยู่ มันจะไม่ข้ามตามเราถ่วงเวลาได้เยอะอยู่ แต่ตอนนี้มันก็ยังตามไปอยู่ ปิดตู้ปิดสิ ปิดเร็วๆหน่อยก็ไม่ได้ โอเค โอ้นี่มัน item อะไร อะไร อะ
Maybe a song will make me feel better.
audio tape โอ้โห มันเจอแต่ของที่มันไม่เกี่ยวอะไอพวกอาชีพมงอาชีพเมนอะไรเอาไว้ก่อนได้ไหม <laughs> เอาตัวรอดก่อนไม่ถามจริง เราจะตายแบบมันไม่มีเลือดบอกอะจะว่าไปเวลาก็ลดลงของผมนะระหว่างที่โดนในหานี่ไล่ของไม่ได้หาเวลาก็หายเรื่อยๆ มันไม่ง่ายอยู่นะเกมนี้ จนกว่าจะรู้จุด spawn อะไรเปล่ามันก็ยังตามอยู่นั่นเลยหาไม่ได้หาของที่บริหนีแม่งเนี่ย ย่อ โอเคอันนี้น่าจะรอดหรือมันไม่เสียเลือดอาจจะไม่เสียเลือดก็ได้มาจากไหนวะเนี่ย มีการดักตบด้วย AI ฉลาดอีก แม่ง นี่เนี่ย ไม่ต้องหาของกันพอดีตามติดตูดกูเนี่ย ฮะ ไม่อยู่กูยังหาไม่ค่อยอยากจะเจอแม่งไล่อยู่อีกจะเจอไหมเนี่ยวันนี้ของ <laughs> มันยังตามดูไม่เลิกเสียเวลาไปเยอะมากเลยถ้าเล่นหลายคนน่าจะมีคนล่อคนหนึ่งแล้วก็อีกคนที่เหลือก็หาใช่ไหม เรียบร้อยไปแล้วบายวิ โอ้ นี่ไงได้ปุ่มมาผมแล้วนะจากที่ใส่2อัน ปุ่มนี้เป็นหนึ่งในอันที่ต้องจัดการ ทางออกปะหรือเครื่องจำไม่ได้ มันต้องเปิดเครื่องด้วยอะไรอย่างนี้ นี่คืออันแรกที่เราใช่แหละได้แล้ว1อันที่เหลืออีก2อันเพื่อทำการเปิดทางออก หลุดแล้วใช่ไหม โอ้โหแม่งเพิ่งหลุดวิ่งตามกูทั้งเกมเนี่ยมันก็มาต่ออีกรอบแล้ว <laughs> ผมไม่มีเวลาจะหยุดรอให้แม่งไปด้วยไงต้องรีบหาของเพราะว่ามันจะหมดเวลาเนี่ยใช้เวลาเต็มที่เลย แต่ว่าของมันก็ไม่น่าจะอยู่ในจุดที่หายากขนาดนั้นนะ
Stop running, Christopher!
ส่วนใหญ่มันจะเป็นแสงๆโผล่ขึ้นมาให้มองเห็นแต่ตอนนี้ไม่เห็นแล้ว ผมก็วนออกทางเดิมสักพักไม่ค่อยจะไปทางอื่นแล้วหวัดดี มันจบไปละ ลาก่อน <laughs> ข้างบนนั่นมันอะไรเมื่อกี้ลูกศรอะไร ลูกศรอะไรอ่ะ มันบอกมีลูกศร คืออะไรลูกศรนั้นมันคืออะไร เนี่ยมันคือลูกศรอะไร ข้างบน มันคืออะไร อ้าวหมดเวลาโดนกิน หาไม่เจอฟ้าแล้วก็โดนไล่แต่เวลา ขออีกทีมันมีบอกไหมว่าอะไรใช้อะไร summary อ๋อนี่ไงมันบอกวิธีการเล่นใช่ไหม อ้าว แมท summary เข้าใจ equipment toolbar อ๋อถ้าเกิดว่าเปิดไฟแล้วมันจะเห็นได้ง่ายขึ้นอ๋องั้นก็ปิดแล้วถ้างั้นก็ว่าอยู่มารัวเหลือเกิน เข้าใจแล้วโอเคไหม งั้นผมจะปิดแล้วมันก็ไม่ได้แบบว่ามืดขนาดนั้นปิดไว้ตลอดก็ได้เข้าใจอยู่ แต่เล่นคนเดียวมันยากจริง ถ้ามีหลายคนง่ายขึ้นเยอะแน่นอนเพราะว่ามันต้องมีคนล่อคนหนึ่งและอีกหลายคนก็ไปหาของได้แบบชิวๆเลย แต่ผมขอลองโซโล่อีกรอบหนึ่ง ผมว่าผมก็ไปแทบจะทั่วแมปอยู่เนี่ย <laughs> เดินวนไปทั่วเลยก็ยังไม่แน่ใจว่ากระโดดข้ามไหมนั่นน่ะมันจะเสียเลือดไหมหน้าจอมันแดงขึ้นเลยนึกว่าเสียเลือดแต่มันจะไม่เสียเลือดก็ได้ เพราะผมก็กระโดดไปว่าเล่นเลย <laughs> ถ้ามันเสียเลือดน่าจะตายไปนานแล้วมั้งคิดว่า โอเคไหม
I could smell something.
skip ก็ เรารู้แล้วต้องทำอะไรผมนะว้ามานี่ปิ้วว้าว้าไปนี่ปิ้วโอเคตรงนี้ก็จุกได้นะรู้สึก แต่ว่าผมไม่ได้กลับมาทางนี้ดีกว่าได้เจออันแรกนี่อะไรโอ้เจอเชือกโอ้ชีต ไม่เคยเจอเชือกมาก่อน จริงๆเพิ่งจะเจอรอบนี้ <laughs> ก็ต้องหาตามลิ้นชักอะไรพวกนี้ใช่ไหม คิดว่า เปิดเข้านี่
Stories.
มาแล้วเหรอวะมันก็ไวจังวะเฮ้ยยังไม่ทำอาหารอะไรเลย The Pooh มาแล้วผมนะ The Pooh เจ้าไปปิดไฟดิปิดดิ จ้อโอ้ตรงนี้มีของโอ้ Toolbox โอเค ต้องใช้กับแฉลงป่ะแน่มีการดักตบ ยาตัวเห็นวิ่ เราไปนู่นเลย ได้ของมาก็ไปใส่แล้วก็หาของใหม่อะไรแบบนี้พอเข้าใจ ไม่ตามดูอยู่เนี่ยก็ปิดไฟแล้วนะ เอาไอ้การ์ตูนเนี่ยฮะ <laughs> ปิดไฟแล้วยังไม่พ้นเหรอโอ้ตรงนี้ก็มีของตรงนี้ก็มีของโอเค แต่ว่าเอาไอ้นี้ไปใส่ก่อนแล้วค่อยออกมาจำจุดไว้ตรงนี้มีของเยอะมากเลยเนี่ย เอาไป toolbox เรียบร้อยหาตองแถวนี้มีตองไหม เราต้องการตอง อันนี้ล็อกโค้ดอย่าพึ่งกันแล้วกัน หาตองถ้าเป็นไปได้ ไอ้เมื่อกี้มันคืออะไรแวบๆทำไม แฉลง หรือแฉลงวะ เราต้องการตองหรือแฉลง แฉลงเหรอ อ้าวครบแล้วนี่ บิ๊ก ไอ I can put this on exit panel อ๋อถ้าปลดล็อกอันนี้ เอาเข้าใจแล้ว คือถ้าเราปลดล็อกกล่องอะไรแบบนี้ได้ก็จะได้ชิ้นส่วนมาไปใส่ exit เครื่อง exit panel โอเค มองไม่เห็นเว้ย นี่พยายามปิดไฟนะมันก็ยังเห็นตัวอยู่ดีงั้นตัวก็เปิดไว้ไหม <laughs> ก็ไม่ช่วยเท่าไหร่อ่ะมันก็มาตามตูดตัวอยู่ดีเปิดไว้ไงชีวิตจะได้ง่ายขึ้น <laughs> อยู่นี่โอเคแล้วก็ใส่ไปยอกปุ่มเรียบร้อย มาไหม มาสิ ใจจุกออกไปวิ่
We can play just like
<laughs> ข้างบนมีล็อกโค้ดอยู่ก็ไปเอาเลยก็ได้มั้ง ไหนๆเราก็มองเห็นแล้ว นี่มีอะไรไหมไม่มีโอเคงั้นผ่านไป ถ้ามันไม่ซ่อนอยู่ในเก๊ะหรืออะไรอยู่ตามพื้นก็พอมองเห็นอยู่แสงสว่าง ยังตามไม่เลิกไว้นี่เราอย่าไปสนใจมันแล้วผมจะสนใจหนีมันมากรู้อะไรไหมเปิดไฟอะไรเนี่ยมันจะตามแล้ว ผมจะไม่สนใจมันแล้วจะหาของรัวๆไป เราไม่มีเวลามานั่งหนีมันนะผมนะ แค่หาของนี่ก็หมดอ้าวมันหายไปแล้ววะ <laughs> โอเค ยอมแพ้ง่ายจุง ใช่ต้องเล่นแบบนี้แหละเราเวลาจะไปสนใจแม่งปล่อยแม่งเดินไล่เราไปอยากตามตามไหม <laughs>
We can play
โอ้ยมาจากไหนวะ
just like
มึงมาจากไหนเนี่ยถามจริง โผล่มาได้ยังไง ใส่นี่ฮึบ หนีต่อ อย่าหยุดขอแค่เราอย่าหยุดนิ่งมันก็ตามเราไม่ทันหรอกคิดว่า เดินไปเรื่อยๆอย่าหยุดนิ่งโอ้แช็คลิ้นชัก อ่ะมันนิ่งไปแล้วโอเคไม่ตามเราทั้งนั้นก็มีเวลาค้นหา มันจะหายากตรงที่ถ้ามันอยู่ในลิ้นชักอะไรแบบนี้ แล้วผมต้องมาเปิดหา ระหว่างนี้ไม่อยู่ก็พยายามหาลิ้นชักแต่ลิ้นชักมันก็ต้องเป็นโต๊ะเท่านั้นรู้สึก อันอื่นรู้สึกเปิดไม่ค่อยได้เท่าไหร่ โอเคข้างนอกนี่เกิดไปยังโอ้ยบักหาน อันนี้คือมันหาเราเจอใช่ไหม แวบๆเนี่ยคือมันจะวาร์ปมาหาเราทันทีอะไรอย่างนี้ คิดว่า ไม่มาฮะ โอเคงั้นเราไปหาห้องตรงไกลปั๊บตรงนี้หายัง น่าจะหาหมดแล้วมั้งแถวนี้ ลิ้นชักตรงกลางนี่มันหาได้ปะโอ้นี่ ไม่ได้เหรอ เห็นโต๊ะเห็นลิ้นชักอะไรเยอะแยะตรงกลางเนี่ยเดินผ่านหลายทีแล้วไม่ได้หาทีรอบนี้เลยมากดหา โอ้ยเนาะ มันไม่มีนะ เนี่ยผมเริ่มจะหาไม่เจอแล้วที่เหลือมันไปอยู่ในหมดว่ะนี่ลิ้นชักปะเปิดไม่ได้บางก็เปิดได้มันก็เปิดไม่ได้ นี่เปิดได้ เดี๋ยวต้องกลับมาหาตรงนั้นทั้งนั้น ทำไงทีนี้ กระโดดข้ามวิ่ ห้องเนี้ย น่าจะมีนะห้องนี้แม่งน่าจะมีมากเลยแต่แม่งไม่มี แม่มีการดักหน้าด้วยทำเล่นไป ไม่มีอ่ะไม่มีอะไรเลยเหรอฟ้า ประเด็นคือถ้ามันอยู่ลิ้นชักแบบนี้ผมจะหายากเพราะว่ามันต้องใช้เวลาในการกดยืนนิ่งๆ ถ้าอยู่ตามทางเดินนะสบายเก็บแล้วก็วิ่งชิวๆเลย เฮ้ยไอ้แค่นี้ชั่วเบียด รู้มั่งเล่นอยู่กับใคร เนี่ยคือ มันจะยากตรงที่ต้องเปิดลิ้นชัก พอมันหยุดนิ่งแล้วดูในลิ้นชักไม่ได้ หยุดแล้วกูตาย มันจะง่ายถ้ามันของมาอยู่ตรงพื้นหมด <laughs> ซึ่งก็เข้าใจแหละมันก็จะง่ายเกินไปถ้าทำแบบนั้น แต่แม่ง หายยังหายแล้วใช่ไหม นี่ป่ะแวบแวบแวบอ๋อ มันก็แวบแวบขึ้นมาอยู่นะถ้าลิ้นชักมันมีอ่ะ แม่มจะลงไปทางนั้นมันก็มาดักทางนี้ จุกได้ไหมเราวนรอบหนึ่งแล้วก็จุกแม่งผ่านไปกัน เหลือแค่4 นาทีแม่งเอ้ย รู้สึกว่าถ้าลิ้นชักมันมีมันก็จะส่องสว่างให้พอรู้อยู่ ทางงั้นผมอาจจะไม่ต้องหยุดนิ่งมาก อันนี้ไม่เห็นสว่างก็แปลว่าไม่มีคิดว่า หายไปแล้วโอเค มา เอาไปวึบเรียบร้อยได้ปุ่มมา โอ้นี่ก็มีของ magnet เดี๋ยวเรากลับมาที่นี่กันแล้วกันจำทางได้ไหมเนี่ยน่าจะไม่ได้ <laughs> มาเก็บ magnet ตรงนี้ได้ magnet นี่ใช้กับอะไรไม่รู้เหมือนกัน เรามีปุ่มแล้ว หวัดดีเอง magnet อันนี้ป่ะ ไม่ใช่ไม่มีอ่ะใส่นี่เข้าไปโอเค เนี่ยขาดแค่ orange key กลับไปเอา magnet กัน นะกลับทางเดิมไม่ได้ต้องวนไปไหม แต่โอเคอย่างน้อยก็เจอของต่อไป แล้ว มันอยู่สุดนู่นเลยเปล่าเนี่ยสุดนู่นเลยถ้างั้น เราวิ่งทะลุช่องแอร์จากตรงสุดนู่นมาสู่สุดนี่เลยวะ แสดเข้าใจจะมาก็มา แวบๆไปได้ ห้องนี้มีอะไรบ้าง ไม่มีโอเคไปเอา magnet ย่าโอเคตรงนู้นจัดไป ใช้เพื่อ retrieve key for the day นี่ไง เขาบอกแล้วผมนะ magnet ใช้เพื่อดูด กุญแจจากท่อ มันมี2อันมาตรงนี้ใส่อะไรไปยังใส่ไปแล้วอู้ let's go ได้แล้ว let's go ครบแล้ว ชีด2ทีสุดท้ายโอเค นี่ไงใส่นี่ปุ๊บเรียบร้อยปุ๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อย access let's go แล้วก็ออกเลยใช่ไหม ออกในอีก1นาทีได้อยู่ อ๋อโอเค ใช่ไหม ทางออกแม่งตามทางไปนี่ไง let's go เฮ้ยอะไรเราไม่ต้องแวบไปแล้วบายเบสเย้ <laughs> แกหนีไม่ได้แน่ ไม่มึงอยู่ในนั้นไปไม่ต้องออกมา อยากเฝ้าดีนะ เย้รอดแล้วเว้ยโอเค ปล่อยกูออกไปไม่เว้ยอยู่ในนั้นไป โอเคครับผมนะมันก็โอเคนะมันก็ไม่ได้ยากมากมายขนาดนั้นยังพอเล่นไหวคิดว่าใน hard แม่งน่าจะวิ่งเร็วขึ้นไทยเดา <laughs> เพราะว่าเราใน normal นี่วิ่งจุกได้สบายแล้วก็มีการบอกจุดของว่าอยู่ไหนหมดเลย hard มันจะยากโคตรๆอะไรแบบนี้ผมเนี่ย แต่ก็ถือว่ามาลองผมนั้นคือ Roblox Pooh ก็เล่นเพลินๆดีนะแม้จะเล่นคนเดียวก็พอเล่นสนุกได้ใครชอบคลิปนี้เดี๋ยวใครแชร์แล้วก็เมนต์เพื่อเป็นกำลังใจผมถ้าผมได้เกิดใครอยากดูผมเล่นเกมนี้อีกก็กดไลค์กันเยอะสำหรับวันนี้ก็ก่อน goodbye หน่อย good night พิว